อลงกตวรกีเผยว่ายังไม่ได้รับหมายเรียกเหตุเพราะอยู่บ้านคนละหลังพร้อมไปรับทราบข้อหาถ้าเป็นหมวกของกกตแต่ถ้าเป็นหมวกของ ดี เอส ไอ คุณอลงกตบอกไม่ไปเพราะไม่มีอำนาจเหนือเราขณะที่คุณโชคชัยกิติธเนศวรเนี่ยก็จ่อเลื่อนพบกกตยืนยันว่าไม่มีเส้นเงินหัวสวคุณผู้ชมครับวันนี้วันที่เก้าพฤษภาคมครับคุณอลงกตวรกีสวเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ ดี เอส ไอ ออกหมายเรียกว่าขณะนี้ยังไม่ได้หมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาคดีของการหัวเลือกสวเพราะที่บ้านตนอยู่ปัจจุบันเนี่ยกับบ้านตามทะเบียนบ้านเป็นคนละหลังกันส่วนจะไปรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกหรือไม่นั้นคุณอลงกตบอกว่าต้องดูว่าเป็นหมายเรียกที่ออกภายใต้หมวกของใครถ้าเป็นหมวกของกกตก็พร้อมไปชี้แจงแต่ถ้าเป็นหมวกของ ดี เอส ไอ กรมสอบสวนคดีพิเศษไม่ไปเพราะเขาไม่มีอำนาจเหนือเราทุกอย่างให้ว่าไปตามหมวกเมื่อถามว่าหมายเรียกดังกล่าวเนี่ยออกโดยมติของคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนของกกตที่มีกกต ดี เอส ไอ และปปงร่วมกันเป็นคณะกรรมการคุณอลงกตกล่าวว่าถ้าเป็นหมายของกกตก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องไปพบเมื่อถามว่ามีความกังวลหรือไม่คุณอลงกตตอบว่าสวมีทั้งคนรักมีทั้งคนชังอย่าไปซีเรียสส่วนสวคนอื่นรวมถึงประธานและรองประธานวุฒิสภาได้หมายเรียกก็ได้หมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วยหรือไม่นั้นตนไม่ทราบยังไม่ได้คุยกัน ด้านคุณโชคชัยกิติธเนศวรสวอีกท่านหนึ่งก็กล่าวว่ายังไม่เห็นหมายเรียกเพราะเดินทางมาต่างจังหวัดยืนยันไม่เคยมีเรื่องเส้นเงินที่เชื่อมกับการหัวเลือกสวไม่เคยจ่ายเงินให้ใครหากได้รับหมายเรียกจริงและมาจากกกตก็น่าจะต้องไปแต่อาจจะต้องขอเลื่อนการรับทราบข้อกล่าวหาก่อนหนึ่งครั้งเพราะติดภารกิจเมื่อถามว่ามองว่าหมายเรียกเนี่ยไปรับทราบข้อกล่าวหาครั้งนี้เป็นเกมการเมืองหรือไม่คุณโชคชัยกล่าวว่าก็ลองไปพิจารณาดูจะเอาเรื่องนี้มากรบอะไรในช่วงนี้หรือไม่ตระกูลตนเป็นตระกูลการเมืองพี่ชายเป็นสสสองคนตนเป็นสวขอให้พิจารณาดู